คุณอะ ทัวร์ทัวร์ทัวร์ ทัวร์ส่ง พนักงานหรือส่งอะไรนะส่งคนงานมั้งเนาะ มาจากท่าอากาศยาน สนามบินเนาะ เข้ามา นี่นั่น ชาแนลสวัสดีครับพี่นงดอนเมืองก็สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวรถไฟมาเดี๋ยวเราเราค่อยหันไปดูเนาะ ท่าน รถประจำตำแหน่งผมก็อยู่ข้างล่างด้วยนะเฮ้ยอยู่ข้างล่างพี่น้อง ขอบคุณน้องชาปนีก็บอกว่าวันว่างๆครับผมใครอยาก รู้นะครับผม นี่นั่นก็บอกว่า ยิงนัดยิงนัด อ๋ออ่ายิงนัด จ้านะครับผม ออสเตรเลียว่างั้นใช่ใช่อ่าเคยไปดูแล้วโอ้ ทำคลิปก็ดีนะครับผมยังไม่ผ่านใช่ไหม น้องชาปนียิงนัดสวัสดีค่ะจากชาปนีนะครับผม ชาปนีสวัสดีจ้า พี่ขาชาปนีขาสวัสดีจากยิงนัด นะครับผม ตอนนี้ดวงตาของเราก็กำลังเกิดขึ้นกำลังก่อตัวแล้วพี่น้อง YouTube อยากให้พวกเรา ทำคลิปนอกสถานที่บ้างพี่น้อง วันว่าง หญิงนัดไปขับมอเตอร์ไซค์ สีฟ้าด้วยแล้วนะคะว่างั้นโอ้เหรอนะครับผม <coughs> ขับมอเตอร์ไซค์สีฟ้าด้วยนะคะ ท่าน เดี๋ยวเราพาไปจุดตรงนี้ดีกว่าเนาะตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ชมรถชมรถ นะ จะได้ไม่เกะกะเขา เดี๋ยวหาว่าเราส่องเขาทุกท่าน เนี่ยรถเราจอดอยู่นู่นรถเนี่ยรถเราจอดอยู่นี่ นี่ไงรถเรานี่เนี่ยรถเรา เนี่ยรถรถเราจอดอยู่ข้างล่าง อ่าตรงตรงมีคนมารับ นะ เรา จอดอยู่คันเดียวต่อไป เราจะได้ส่องด้วยเนาะ น้องเล็กไซแฟมิลี่สวัสดีครับน้องเล็กมาแล้วนะครับผม ยังไม่รู้เรื่องอะไรกับใครเลยพี่น้องเอ้ยน้องเล็กเอ้ย น้องอ้นๆก็มานะครับผมสวัสดีครับน้องอ้นๆนะครับผม อ้นอ้นก็ส่งสติ๊กเกอร์กอดๆมานะครับผม น้องเล็กไซก็ยิงนัดสวัสดีนะครับผม น้องอ้นอ้น อ่า Channel อ่าทักแล้วนะครับผมจากยิงนัดนะครับผมน้องเล็กไซบอกว่าอ้นอ้นสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราใส่หูอาจจะชัดกว่าเพราะใส่เสียง ไอ้นี่มันเสียงมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะเสียงรบกวนเนาะ ขอครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมเอาครึ่งชั่วโมงพอ เนาะครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงทุกท่าน รถทัวร์ใหม่แล้วรถทัวร์ใหม่แล้ว รถไฟยังไม่ออกมาเลยรถไฟ น้องชบาสวัสดีจ้าน้องชบาพาน้องชบามาดูรถรถเยอะเลยอยู่หน้าสนามบินตอนนี้อยู่หน้าฝ่ายช่าง นะ นะครับผมอยู่ตรง สโมสรท่าอากาศยานดอนเมือง อยู่ตรงข้าม อยู่ฝั่งตะวันตก ขาออกไปทาง สระบุรีรังสิตต่อไปเนาะทุกท่านตอนนี้ลุงนงก็อยู่บนสะพานลอยนะครับผม อยู่บนสะพานลอยน้องชบาบอกว่าพี่เล็กสวัสดีค่ะจากน้องชบานะครับผมน้องเล็กบอกน้องชบาสวัสดีจ้า จากน้องเล็กลุงน้องสวัสดีจ้าจากน้องชบาครับผม นะครับ เราก็ทยอยทยอยอ่านไปเรื่อยๆครับผมมันอยู่บนนี้ไม่ต้องกลัวพี่น้อง นะครับผมสนามบินก็อยู่ซ้ายมือเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วพี่น้อง สนามบิน เดี๋ยววันไหนว่างๆก็ไปไลฟ์สดที่สนามบินนู่นน่ะเนาะทุกท่านอืม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ตอนนี้ก็เก้านาทีแล้ว